ทรงธรรมคืออย่างไร
แค่คำว่านี้ทุกข์เป็นผู้ทรงธรรมะหรือเปล่า เห็นอะไร ถ้าขณะใด เห็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ เป็นผู้ทรงธรรมะไหม ไม่ต้องถามใครเลยค่ะ ได้ยินมาแล้ว แล้วก็ความจริงด้วย จิตเห็นเห็นอะไรไม่ได้ นอกจากเห็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้เท่านั้น และเมื่อไรเป็นอย่างนี้ ถ้ายังไม่เป็น ทรงธรรมะหรือเปล่า และจะไปแทงตลอดหรือว่านี้ทุกข์ได้ไหม ก็ต้องตามลำดับขั้น เมื่อฟังแล้ว แล้วก็มีความเข้าใจ รอบรู้ในคำนั้นแล้ว แล้วก็เป็นผู้ที่ทรงธรรม รู้ได้ด้วยตัวเองค่ะ เมื่อไหร่วันไหนไม่ว่าเห็นใคร ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมิตรสหาย ดอกไม้โต๊ะเก้าอี้อะไรก็ตามแต่ เลือกไม่ได้เลยว่าขณะไหนเวลาไหน จะเกิดการเห็นถูกต้อง ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นผู้ทรงธรรม เพราะเหตุว่าขณะนั้นก็สามารถที่จะเริ่มมีทางที่จะเห็นว่านี้ทุกข์ สิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้นี้ต่างหากที่เกิดขึ้นและดับไป คนไม่สามารถจะปรากฏว่าเกิดดับเลย โต๊ะเก้าอี้เสาต้นไม้ไม่สามารถที่จะปรากฏว่าเกิดดับ เพราะเหตุว่าไม่มี แต่ไปจำไว้ แต่ว่าไม่รู้ความจริงของสิ่งที่มีจริงที่กำลังปรากฏ ถ้าไม่ใช่เป็นผู้ที่ทรงธรรมะอย่างนี้ จะไม่มีทางที่จะเห็นว่านี้ทุกข์ เพราะอะไรเป็นทุกข์ สิ่งที่เกิดและดับเป็นทุกข์ทั้งหมด ไม่เลือก ไม่ใช่เจาะจงพยายามที่จะไปรู้รูปนี้นามนั้น ให้ประจักษ์การเกิดดับ นั่นแสดงเห็นว่าไม่ได้มีความเข้าใจ ไม่ได้เป็นผู้ที่ทรงธรรมะ ที่จะรู้ความจริงว่า ธรรมะทั้งหมด เป็นอย่างนี้ และก็เป็นอนัตตาด้วย เลือกไม่ได้เจาะจงไม่ได้ ถ้ายังไม่เป็นผู้ทรงธรรมะจะรู้ว่านี้ทุกข์ไม่ได้
ก็ต้องมีความเข้าใจจริงๆว่าแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งนั้นเป็นทุกข์อย่างไร
และแต่ละหนึ่งเห็นเนี่ยไม่ใช่เห็นดอกไม้ นั่นไม่ใช่แต่ละหนึ่งแล้วไม่มีทางที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมถ้าไม่ใช่เป็นผู้ที่ทรงธรรมะจริงๆนี่ขั้นฟังปริยัติสัจจญาณ กว่าจะนี้ทุกได้ทางตาทรงธรรมหรือยัง ทางหูได้ยินอะไรคะ ยังไม่รู้ความต่างของจิตที่ได้ยินกับจิตที่คิดถึงคำความหมายของแต่ละคำแล้วจะไปนี้ทุกไม่ได้ ต้องทุกอย่างด้วยไม่ใช่แต่เฉพาะขณะเห็นขณะได้ยินขณะได้กลิ่นขณะลิ้มรสขณะรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสขณะคิดนึก และไม่ใช่เพียงครั้งสองครั้งค่ะ ต้องมากพอที่จะคลายการยึดถือก่อน และสภาพธรรมะจึงจะปรากฏว่าเป็นธรรมะ โดยที่ไม่มีสิ่งอื่นเจือปนเลย แต่ละหนึ่ง ถ้าไม่ใช่แต่ละหนึ่งก็ ไม่ได้เกิดดับแน่ๆ เพราะว่ารวมกันแล้ว รวมกันก็คือว่าสิ่งหนึ่งเกิดและดับไปและสิ่งอื่นก็เกิดต่อรวมอย่างนี้แล้วจะเห็นได้ยังไง ตั้งแต่ละหนึ่งจริงๆ